ช่ไหมเตรียมมากรี๊ดเต็มที่เลย
ใช
อันนี้คือมาตั้งแต่เช้าไม่เมื่อยกันเลยเหรอ
่ ก็เมื่อยอยู่ ก็เมื่อยอยู่แม่ก็เมื่อยอยู่แม่ก็เลยต้องนั่งนะ
แม่น่ารักมากๆเลยผมเห็นมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับเรียกได้ว่าแฟนคลับของน้องไรอันนะครับแล้ว
เออ
เหมือนกับคาดว่าน่าจะทยอยมาเรื่อยๆเลยวันนี้ห้างแตกแน่นอนผมว่า
ใช่ ห้างแตกแน่นอนค่ะ เพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะมากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รักน้องไรอันนะคะ สามารถ support น้องไรอันกันได้นะคะเข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมนะคะ
ครับ
โซนด้านในตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นโซนที่นั่ง VVIP โดยเฉพาะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาร่วมแจมกันก็คือจะได้ชมคุณไรอันเนี่ยแบบ
ใกล้ชิดเลย
ใกล้ชิด ตาแบบโอ้ยตาประสานตาอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะก็มาให้กำลังใจกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันตัวจริงเสียงจริงนะคะ รอบเวลา 17 นาฬิกาย้ำนะคะ มาเจอกันได้ค่ะ ที่บูธกิจกรรมของ LUZERN CLINIC นั่นเองค่ะ
ครับผมและนอกจากนั้นนะครับในบูธกิจกรรมของเรานะครับก็ยังมีกิจกรรมสุดพิเศษเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นนะฮะตัวเครื่อง e-scan ที่เรานำมาให้ลูกค้าเนี่ยได้ตรวจวิเคราะห์ผิวหน้ากันด้วยคุณยุ้ยฟรีๆเลย
ใช่ ค่ะ เป็นโปรแกรมที่สามารถวิเคราะห์ปัญหาผิวหน้าของคุณเนี่ยได้อย่างแม่นยำ 99.99 เทคโนโลยีตัวนี้สามารถวิเคราะห์ได้หมดเลยนะ
โอ้โห เอาจริงเหรอ
คุณเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำริ้วรอยความหมองคล้ำสีผิวอะไรใดๆ
ขนาดนั้นเลย
มันเห็นหมดเลยอ่ะ
เฮ้ย
มันเจ็บปวดหัวใจมาก พอเรารู้ปุ๊บเราแบบสะเทือนจิตใจว่าเอ้ย
แต่ดีนะคือถ้าเกิดว่าเรารู้ก่อนเราจะได้แก้ไขให้มันตรงจุดไง
ใช่ไงคะ เพราะฉะนั้นวิธีการดูแลที่ถูกต้องถูกวิธีเราอย่าไปเดา
อ๋อ อ่ะ
เราอย่าไปสุ่มเราอย่าไปหมอดูคู่หมอเดาคู่หมอดอคู่หมอดู <laughs> อะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะ
อ่า
ต้องให้ตัวเครื่องเขาเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ครับ
ก็คือควบคู่กันเขาก็จะมา